vivo เตรียมเปิดตัวโทรศัพท์มือถือในประเทศไทยภายใต้ชื่อว่า vivo V ยี่สิบสาม ห้าจี เร็วๆนี้กับกล้องหน้าที่เป็นกล้องคู่ สี่สิบสี่ ล้านพิกเซลถูกใจสายเซลฟี่ Xiaomi Buds สาม มาแล้วนะครับ หูฟังไร้สายในระดับเสียง Hi-Fi พร้อมกับระบบ เอ เอ็น ซี และแบตเตอรี่ที่อึดถึง เจ็ด ชั่วโมง สวัสดีครับกลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆทางไอทีเป็นประจำแบบนี้ทุกวันในช่วงเช้าในเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีในข่าวสารดีๆทางไอทีครับ แต่ก่อนชมข่าวสารนั้นฝากเพื่อนกดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ช่องเราด้วยเพื่อจะไม่พลาดข่าวสารที่มาอัปเดตแบบนี้เป็นประจำทุกๆวันนะครับ มาที่ข่าวแรกครับ vivo เอส สิบสอง มีการเผยโฉมในประเทศจีนไปในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาครับล่าสุดก็ถึงคิวที่จะเดินทางข้ามน้ำข้ามทะเลมาประเทศไทยแล้ว โดยจะมีการเปลี่ยนแปลงชื่อนิดหน่อยนะครับ จาก vivo เอส สิบสอง จะเป็น vivo V ยี่สิบสาม ห้าจี มาพร้อมกับตัวเครื่องที่มีดีไซน์ที่บางนะครับ เจ็ดจุดสามเก้า มิลลิเมตร น้ำหนัก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า กรัมนะ นอกจากนี้มาพร้อมกับกล้องหน้าที่เป็นกล้องคู่ครับ ใช้งานได้หลากหลายครับ โดยกล้องหลังเนี่ยความละเอียดสูงสุดที่ สิบสี่ ล้านพิกเซล Ultra Wide หนึ่งร้อยห้า องศาในการถ่ายภาพมุมกว้าง ดูค่อนข้างเป็นธรรมชาติและอัตโนมัติด้วยการปรับสีด้วยฟีเจอร์ต่างๆนะครับสำหรับเซลฟี่นี่ถือว่าตอบโจทย์เอาใจคนชอบเซลฟี่อย่างแน่นอนเลยทีเดียว vivo เอส สิบสอง นะครับ ถ้าอ้างอิงข้อมูลมานะครับ ตัวนี้จะมาพร้อมกับชิปเซ็ต Dimensity หนึ่งหนึ่งศูนย์ ครับ จะคู่กับแกนหลักก็คือ Cortex เอ เจ็ดแปด นะครับ ความเร็ว สองจุดหก กิกะเฮิรตซ์ พ่วงมาด้วย ซี พี ยู Mali จี เจ็ดเจ็ด นะครับ จับคู่กับ Storage นะครับ RAM สิบสอง กิก ROM สองร้อยห้าสิบหก กิก ตามลำดับ กล้องหลัง สาม ตัวครับ vivo V ยี่สิบสาม ห้าจี ประกอบไปด้วยกล้องเลนส์หลัก หนึ่งร้อยแปด ล้านพิกเซลนะครับ เสริมด้วยกล้อง Ultra Wide แปด ล้านมาโครสองนะครับ ถ่ายภาพ โฟร์ เค ได้ Slow Motion หนึ่งพันแปดสิบ พี ได้นะครับ แบตเตอรี่ สี่พันสองร้อย มิลลิแอมป์ชาร์จเร็ว สี่สิบสี่ วัตต์ Android สิบเอ็ด ครับ น้ำหนัก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า กรัมนะครับ รุ่นสีดำสีฟ้า และ หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด กรัมสำหรับรุ่นสีทองครับ แต่ละสีน้ำหนักไม่เท่ากัน โอ้ vivo เอส สิบสอง นะครับ จะเริ่มวางจำหน่ายในประเทศจีนในราคา สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า หยวนหรือประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทครับ ส่วนรุ่นนี้จะเข้ามาในไทยหรือเปล่าเนี่ย เข้ามาแน่ แต่ไม่รู้ว่าราคาคาดว่าน่าจะประมาณ หนึ่งหมื่นสี่หมื่นห้าพัน เนี่ยแหละครับ ใครสนใจก็เดี๋ยวเราอัปเดตให้ทราบกันอีกครั้งหนึ่งครับ มาต่อที่ข่าวที่สองครับ Xiaomi ไม่ได้มีการเปิดตัวแค่โทรศัพท์มือถือนะครับ ในงานเปิดตัว Xiaomi สิบสอง ที่ผ่านมานี้ แต่เขามีการเปิดตัว Smart Watch นะครับ หรือที่เรียกว่า Xiaomi Watch เอส หนึ่ง นะครับ เขาก็จะมีในเรื่องของการเปิด True Wireless ด้วยก็คือหูฟังนั่นแหละที่เรียกว่า Xiaomi Buds สาม อันนี้ก็ถือว่าทำงานออกมาได้ดีมากนะครับ ด้วยระบบเสียงแบบ Hi-Fi นะ แล้วก็มีการเสียงรบกวนแบบ เอ เอ็น ซี ด้วย Xiaomi Buds สาม นะครับ เป็นหูฟังไร้สาย True Wireless ที่เป็นแบบ Earbud นะครับ มีรูปร่างเนี่ยแบนราบนะ แล้วก็ดูสุขุมนุ่มลึกเวลาใช้งานนะครับ เป็นผิวสัมผัสที่ค่อนข้างดีก็คือจะมีสีดำและสีขาวนะครับ ออกแบบมาในการกดปุ่มที่ดูชัดเจนนะครับ แต่ในการบีบก้านของตัวเครื่องก็สามารถจะสั่งการแท็บต่างๆได้ ตัวนี้เนี่ยกันน้ำกันฝุ่นมาตรฐาน ไอ พี ห้าห้า ด้วยนะครับ Xiaomi เคลมว่าตัว เอ เอ็น ซี เนี่ยจะสามารถที่จะลบเสียงรบกวนได้ เวลาเราฟังเพลงหรืออะไรก็จะไม่มีเสียงแทรกสอดเข้ามานะครับ กันได้สูงสุดถึง สี่สิบ เดซิเบลครับ ก็ถือว่าใช้ได้ดีอยู่นะ เขาบอกว่าใช้งานต่อเนื่องได้ เจ็ด ชั่วโมงครับ และสามารถที่จะ ชาร์จกับเคสนะครับใช้วนกันไปได้ถึง สามสิบสอง ชั่วโมง นอกจากนี้มีฟีเจอร์การเชื่อมต่ออุปกรณ์ต่างๆ พร้อมกันถึง สอง เครื่องได้ด้วย Xiaomi Buds สามวางจำหน่ายในประเทศจีนในวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้นะครับ ราคา สี่ร้อยเก้าสิบเก้า หยวนหรือประมาณ สองพันหกร้อยยี่สิบห้า บาทเท่านั้น ส่วนจะวางขายในประเทศไทยหรือเปล่านี้ต้องรออัปเดตให้ทราบกันอีกครั้งหนึ่งครับ และนี่ครับคือข่าวสารดีทั้งหมดที่มาอัปเดตกันในช่วงเช้าวันนี้นะครับก่อนจากกันไปนั้นอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันกด Subscribe เพื่อติดตามข่าวสารดีๆรีวิวดีแล้วก็ช่วยเราต่อไปช่องเราเป็น Facebook Fanpage แล้วผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เข้าไปกดไลค์กันด้วยนะสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วก็มาอัปเดตข่าวสารดีๆวันนี้ได้ใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย